เข้าไปร้านลาบร้านก้อยร้านอะไรโอ้ยเปิดเพลงเร็วมากดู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 ป่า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  ใส่เอาสุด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 ปริมาณแคลเซียมลดลงลดลงเลยแคนนะครับไม่ใช่แคล อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเกิดจากพฤติกรรมการเรียกชื่อ ไหนใครคนอีสานยกมือครับ คนอีสานโอ้ไม่มีเนาะ แม่เป็นนะครับข้างหน้าแม่เป็นนะครับทำไมหน้าลูกไม่ให้เหรอ เราเหมือนคนศรีสะเกษก็ไม่ใช่ หนักก็ไปอีก นะอยู่ที่การเรียกนะครับเวลาเขาเรียกกันเขาจะเรียกกดดั้งตัวเองคนอีสานใช่ไหม ซื้อข้าวมันไก่หน่อยค่ะซื้อข้าวมันไก่ เสียงสูงมากเพราะใหญ่ไม่ใหญ่เพราะใหญ่ เรียกมากๆปริมาณแคลเซียมมันสูงขึ้นสูงขึ้นมันแฟบลงแฟบลง เหมือนน้องเจนนะครับ น้องเจนดั้งเขาโด่งอยู่นะครับนิดเดียวนะครับ โด่งอยู่นิดเดียว นับ1 2 3 4 1ทดสอบสติก่อนนั่งสมาธิ5นาทีตอนพระอาจารย์ไปฉันข้าวประมาณ30นาทีให้พวกเธอนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกินอะไรนะลูกนะนั่งนิ่งๆจนกว่าพระอาจารย์จะฉันเสร็จเดี๋ยวจะมาบอกให้ออกจากสมาธิโอเคไหม เอา น่ารักมากเลยโรงเรียนนี้1 2 3 4 5 6 7 8อย่ามั่วมากเลย น้องกิ๊บบอกมั่ว1ช้าๆ2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8บางคนมั่วมากจริงๆเลยไม่มีสตินะเนี่ยแสดงว่าคนไม่มีสติทำอะไรก็เซ่อซุ่มซ่ามสติมาปัญญา สติเตลิดจะเกิดแต่ปัญ สติเตลิดจะเกิดปัญญาอีกเลย สติมาหมาไม่ สติถูกตัดมักจะกัดกับ โอเคนะครับตามสบายนะครับไม่มีใครว่าหรอก1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ตั้งอกตั้งใจเอาทำไม น้องนุกเขางงเลยพระอาจารย์จะเปลี่ยนคำนุกเขายังงงอยู่ ไม่เอาก็ได้ครับสมาธิดีกว่านะเดี๋ยวอีก15นาที ยืดตัวให้ ตรง จริงๆพระอาจารย์จะมีสัญลักษณ์3 2แต่พระอาจารย์ไม่เล่นหรอกมันอยู่โรงเรียนยืดตัวให้ ตรงยืดตัวให้ ตรงใครยังนั่งหลังค่อมอยู่ ผู้หญิงนั่งหลังค่อมมีเสียทรงนะครับผู้ชายไม่ชอบพระอาจารย์เราคนหนึ่งไม่ชอบเลยจำไว้ไม่ชอบ ไม่ชอบดูหน้าดิจำไว้เลยเรานุกเรามีเรื่องอะไรกัน ยืดตัวให้ตรงจะดูไหมครับดูไหมไม่ดูเนาะเพราะ ดูอะไรมันเวลาฉันพระอาจารย์แล้วเนี่ย พระอาจารย์พูดเอาแค่นี้ก็พอแล้วพูดอะไรดูอะไร ดูไทยประกันชีวิตเนาะ โอเคให้ดูอ้าวยืดตัวให้ตรงหลับตาก่อนห้ามมองตอนพระเดินขึ้นเวทีนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพระเป็นพี่เบิร์ด How much how much how much เวทีนี่ทำไมไม่เอาขึ้นตรงกลางได้เลยล่ะ ดังอยู่นะโมเทสนะครับโอเค ถ้าเป็นพระเทสก็ต้องใช้แบบนี้แหละ หายืดตัวให้ตรง ดูไหมอยากดูไหม โอ้พระอาจารย์มีเว็บส่วนตัวของพระอาจารย์ด้วยนะ World Wide Web นะครับ เอา เรียกเหมือนเพื่อนเดี๋ยวเขาก็หาว่าไม่ใช่ของตัวเองใช่ไหม ดูอะไรครับดูไทยประกันเนาะพระอาจารย์ชอบไทยประกันชีวิตโฆษณาล่าสุดนี้คืออะไรครับ พ่อเป็นง่อย ฮะ พ่อเป็นใบ้ใช่ไหมครับเป็นใบ้หรือเป็นง่อย เหรอ เก่งไหมพวกเราแต่ไม่ให้ดูนะครับ พระอาจารย์ชอบขัดความรู้สึกคนนะ ถึง เสียงหายครับ เสียงหายเสียงหายเสียงหายใจเย็นๆเคยรู้สึกแบบนี้ไหมเสียงหายครับเสียงหายฮัลโหล เสียงหายครับเสียงหายฮัลโหล เคยมีความรู้สึกเช่นนี้ไหมนะครับ มาแล้วเห็นไหมครับ เหงามีไหมครับเหงามีไหม ตอบดังๆเศร้ามีไหม ตอบดังๆตอบดังๆ เอายังไม่ได้ถามสอบตกมีไหม อกหักมีไหม หน้าตาอย่างนี้อกหักแล้วเหรอ อกหักนี่ก็รักไม่เป็นแรงค่ะแรงค่ะทะเลาะกับเพื่อนมีไหม อ๋อเหรอมีหมดทุกอย่างเลยเนาะ มีปัญหากับทางบ้านมีไหม ขอเงินแม่แม่ไม่ให้เหรอฮะ ก็เลยขโมยเอาใช่ไหม ไม่มีใครในโลกเข้าใจมีไหม อ๋อไม่มี โทษทีครับพระอาจารย์แตะลองดูนะครับหมดกำลังใจมีไหม เสียงเป็นอะไรครับ เสียงแรงมากเลยครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอาจารย์เบรกไว้ก่อน เอา1 2 3อุดหูลูก เอาอุ้ย น่ารักจังโรงเรียนนี้ สั่งอะไรก็ทำได้ อย่านะอย่านะลดเสียงลงก่อนข้างบนครับเดี๋ยวจะลองเสียบแจ็คใหม่ ฮัลโหล สายมันไม่ดีครับ อย่าช็อตนะ อย่านะ กลัวนะ อย่านะ เอาลองส่งเสียงมาใหม่ครับ ลองส่งเสียงมา ตื่นเต้นเล็กน้อยถึงปานกลาง ทำไมไม่สาธุให้วิศวกรรมบ้างล่ะวิศวกรบ้าง หมดหวังมีไหม หากเรา มีความรู้สึกเช่นนี้ดูผู้ชายคนนี้ให้ดีเคยดูไหมครับ เคยดูผู้ชายคนนี้ไหม ไม่เคยก็จ้องดูซะ หน้าตาล้อหล่อ ใครครับ ผู้ชายคนนี้ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ดูแน่ๆครับเขาเป็นคนที่มาไม่ครบ นะ นั่นเห็นไหมครับ ไม่มีแขนและก็ไม่มีขา แต่เขาใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วไปได้โดยปกติ เห็นไหม เล่นกระดานโต๊ะขึ้นก็ได้ มีขาสองนิ้วอยู่เขาชื่อ นิกวูยิคิกนะครับชาว ออสเตรเลียถ้าจำไม่ผิด ชาวเซอร์เบียน ประเทศออสเตรเลีย เกิดมาตั้งแต่เด็กไม่มีแขนไม่มีขา ถ้าเป็นพวกเราล่ะครับยอมสู้ชีวิตมาถึงทุกวันนี้ไหมเนี่ย พระอาจารย์ว่าพ่อแม่บางคนเผลอๆเอาลูกไปทิ้งด้วยใช่ไหมครับเอาไปไว้ให้คนอื่นเขาเลี้ยง แต่นิกโชคดีนะครับมาเกิดในครอบครัวที่ พ่อแม่ ช่วยนะครับช่วยเหลือทุกอย่าง เขามีนิ้วเท้ามาแค่2 นิ้ว สามารถเรียนจนจบปริญญาตรี และเขาเป็นคนที่เดินทางไปทั่วโลก เพื่อพูดให้ขวัญและกำลังใจ คนอื่น ภาพไม่ค่อยชัดเลย
Thank you very much. Nice to see you. My name is Nick Vujicic, and it's a pleasure to be with you. So I have no limbs, but I have a little chicken drumstick. And
ใช้2 นิ้วเล่นนะครับ
so it's like,
โอ้
you like that? That would be really cool if I could get this and get some techno going like.
เทคโนก็ได้ โอ้โห ถ้าเป็นน้องกิ๊บนี่ท้อไปแล้วนะครับ
Is that cool?
เรื่องย่อ
Beautiful.
ทีนี้เขาพูดให้ฟังทีนี้
But honestly, along the way, you might fall down like this. Ready?
อ่านให้ทันนะ มีซับไตเติลให้ด้วยอ่านให้ทันก็แล้วกัน
<laughs>
เอา
Right?
มันมีการเล่นตลกอีก
So what do you do when you fall down? Get back up. Everybody knows to get back up, because if I start walking, I'm not going to get anywhere.
หากว่าคุณล้มลง
But I tell you, there are some times in life
เริ่มเศร้าแล้วครับ ทีนี้เริ่มเศร้าแล้ว
where you fall down and you feel like you don't have the strength to get back up.
คนบางคนมีกำลังใจที่จะลุก ขึ้นแต่
Do you think you have hope?
ก็ไม่ลุก
Because I tell you, I'm down here,
แต่เขายังพยายาม
face down, and I have no arms, no legs. It should be impossible for me to get back up, but it's not.
เห็นไหมครับ
You see, I will try 100 times to get up, and if I fail 100 times, if I fail and I give up, do you think that I'm ever going to get up? No. But if I fail, I try again
อาการ เศร้าเริ่มมาแล้วครับ
and again and again.
เริ่มมา เยือนแล้ว
But I just want you to know that it's not the end.
คนบางคนท้อใน ชีวิตนะครับ
It matters how you're going to finish.
เขาเปรียบเทียบให้ฟังว่า
Are you going to finish strong?
คนมีแขนมีขาทำไมไม่คิดจะสู้นะครับเขาไม่มีเขายังสู้เลย
And you will find that strength to get back up.
สิ่ง ที่เขาสู้มาก็สู้มาด้วยกำลังใจนะครับ เห็นไหมครับเขาจะลุกให้ดูเขาไม่มีแขนมีขาแต่เขามีความพยายามที่จะลุก แล้วก็ลุกได้นะครับพยายามแล้วพยายามอีกผิดกับคนที่มีแขนมีขาเมื่อท้อแล้วไม่อยากจะสู้คิดสั้นอยากฆ่าตัวตาย เห็นไหมครับโอ้สุดยอดไม่ปรบมือให้เขาบ้างเลยครับ เป็น เขาเดินทางไปทั่วโลกนะครับเพื่อ เป็นขวัญกำลังใจให้กับคนที่ท้อ
เดินเข้ามาถึงจุด
บางคนก็อยากสัมผัสแขนเขาแขนไม่มี
จนบางครั้งคน
เห็นไหม
เรา ไม่ทัน
ถ้าเป็นพวกเรานี่ไม่ท้อเขาไม่สู้เลยครับประหยัดว่า ถ้าเป็นอย่างนี้นะยิ่งถ้าเป็นพ่อแม่นะบางคนทุกวันนี้
หัว ความสุข
ถ้าเห็นลูกเป็นอย่างนี้ครับไม่เลี้ยงแน่นอนนะครับ ไม่เลี้ยง
ไม่มีใครรู้
เผลอๆเอาไป โยนทิ้งหรือเอาไปฝากเลี้ยงเอาไปไว้สถานเด็กสง